สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูอาการของเครื่อง iPhone 7 Plus นะครับ อาการก็คือ เข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันแล้วเด้งนะครับ ยกตัวอย่างเข้าไปที่แอป Messenger อย่างเงี้ย เด้งออก เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line ค้าง เข้าไม่ได้ ครับ อาการนี้เกิดจาก พื้นที่ในตัวเครื่องมีปัญหานะครับ หรือว่าหน่วยความจำในตัวเครื่อง มันเหลือน้อยนะครับ ถ้าเราจะเช็คก็คือเข้ามาที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ทั่วไป แล้วมาเลือกที่พื้นที่ จัดเก็บข้อมูล iPhone มาดูพื้นที่จัดเก็บนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย ความจุ 32 กิกนะครับ ใช้ไปแล้ว 30 กิก ขนาดพื้นที่เราเหลือตั้งเกือบ 2 กิกนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะรันโปรแกรมได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานโปรแกรมต่างๆได้ ครับ ถ้าเรามาดูนะครับ มาดูสถานะตามนี้นะครับ สีแดงเนี่ยคือแอป สีเทาเข้มเนี่ยก็คือไฟล์ระบบนะครับ สีเหลืองนี่รูปภาพนะครับ สีฟ้านี่ก็คือ Cloud Drive สีเขียวนี่คือข้อความนะครับ มีนิดเดียวนะครับ ส่วนสีเทาจางๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แถบมาเกือบจะสุดนะครับ เกือบจะสุดทาง เกือบจะเต็ม มันคืออื่นๆ ซึ่งอื่นๆเนี่ย คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นไปดูนะครับ นี่นะครับ ไฟล์ระบบก็คือ OS นั่นเองนะครับ คือไฟล์ระบบปฏิบัติการนะครับ มันใช้ไป 5.59 กิกนะครับ ถ้าเราแตะไปดูก็คือไฟล์ระบบเขาก็จะบอกว่า เวอร์ชันของ OS นะครับ เป็นเวอร์ชัน 13.5.1 ต่อไปอื่นๆ ถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับ อื่นๆเนี่ยเห็นไหมครับ อื่นๆตั้ง 16 กิกนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ อื่นๆเขาก็จะบอกเป็นข้อมูลอื่นๆของระบบนะข้อมูล ระบบประกอบไปด้วยไฟล์ cache ไฟล์บันทึกการใช้งาน และแหล่งข้อมูลอื่นๆที่ใช้งานอยู่โดยระบบนะครับ ค่านี้จะเปลี่ยนแปลงตามความจำของระบบนะครับ ฉะนั้นเราจะจัดการอะไรกับมันได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมครับ แตะไปจะลบก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับ หนึ่งเลยคือ คุณลูกค้าต้องมี Apple ID นะครับ จำ Apple ID ให้ได้นะครับ แล้วทำการสำรองข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเครื่องนี้เนี่ยลูกค้าจำได้และลงชื่อออกไปแล้วนะครับ เก็บข้อมูล ไว้ในคลาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหน้าตั้งค่าหน้านี้นะครับเขาก็จะบอกเลยขึ้นตัวแดงขึ้นมาเนี่ยพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone เต็มครับ ถ้าเราแตะเข้าไปดู เขาก็จะให้เราไปที่จัดการพื้นที่จัดเก็บมันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับที่เปิดให้ดู ซึ่งไฟล์รูปภาพเนี่ยก็ใช้ไป3กิก LINE ก็ใช้ไป2กิกนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราย้อนกลับมาที่การตั้งค่านะครับ ทั่วไปแล้วก็เกี่ยวกับนะครับ OS ก็จะเห็นเป็นเวอร์ชัน 13.5.1 นะครับ แล้วเลื่อนมาดูพื้นที่นะครับ ความจุ 32 นะครับเหลือใช้ 1.5 กิก ที่จริง 1.5 กิกเนี่ย ก็น่าจะพอในการใช้งานนะครับน่าจะเหลือพอที่จะรันโปรแกรมต่างๆได้ ครับแต่แล้วรันไม่ได้เดี๋ยวมาดูนะครับ เข้าที่แอปเด้งออก แอปเด้งออกนะครับ อาการนี้เนี่ยวิธีแก้ไขคือสำรองข้อมูลก่อนนะครับลำดับแรกทั้ง Facebook Line Messenger นะครับแอปธนาคารอะไรต่างๆเราเก็บให้เรียบร้อยนะครับ รูปภาพจัดเก็บให้เรียบร้อย ถามว่า สำรองยังไงนะครับการสำรองข้อมูลเราต้องไป เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อกับ iTunes backup ข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นทำการ รีเซ็ตเครื่องเลยนะครับแล้วก็ทำการ restore เครื่องใหม่ ให้ตัวเครื่องอัพไปสู่ iOS ที่เป็นเวอร์ชั่นณปัจจุบันวันนี้นะครับ ปัจจุบันวันนี้ก็คือ วันที่ 21 สิงหาคมนะครับ 2563 ซึ่ง OS ปัจจุบันวันนี้คือ OS เวอร์ชัน 13.6.1 นะครับ เราต้องอัพให้ OS มันสูงขึ้นไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง ไฟล์อื่นๆนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มาที่ตั้งค่านะครับ ทั่วไปแล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone นะครับ นี่ข้างบ้านเขา ก่อสร้างนะครับอันนี้ ไฟล์อื่นๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก ตัวเครื่องเนี่ยเปิดอัปเดตอัตโนมัติไว้นะครับพอเปิดอัปเดตอัตโนมัติไว้แล้วเนี่ย ตัวเครื่องมันดาวน์โหลดไฟล์มาอัตโนมัตินะครับพอมันดาวน์โหลดไฟล์มามันเป็นไฟล์ติดตั้งนะครับเป็นไฟล์ติดตั้งระบบนั่นแหละที่เป็น OS เวอร์ชัน 13.6 หรือ 13.6.1 นะครับ แต่พื้นที่ไม่พอที่จะอัปเดต พื้นที่ตรงนี้นะครับไม่พอที่จะอัปเดต ก็เลยไม่สามารถที่จะ อัปเดตต่อไปได้ ทำให้ตัวเครื่องเกิดปัญหาแอปพลิเคชัน เด้งนะครับ เวลาแตะเข้าไปใช้งานไม่ได้ ใช้แอปไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องนี้ก็จะไปทำการ backup ข้อมูล ด้วย iTunes นะครับ แล้วทำการ restore เครื่องเลยนะครับ แล้วค่อย กู้ข้อมูลกลับคืนมานะครับ ข้อมูลก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรา backup ข้อมูลด้วย iTunes เก็บไว้ก่อน นะครับ ถ้าคุณลูกค้า ท่านใดทำ เองได้ก็ ขั้นตอนตามที่บอกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทำเองไม่ได้นะครับ เข้ามาที่ร้าน จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ 450 บาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลของลูกค้าว่าเยอะ หรือเปล่านะครับ ข้อมูลมากน้อยนะครับ แค่ไหนนะครับ เริ่มต้นที่ 450 บาท นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ใช้บริการร้านอ๊อดเซอร์วิสครับ สวัสดีครับ